สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระวัดท่ากระดาน ปางมารวิชัย เนื้อตะกัว มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เป็นพระที่ หาดูหาชมยากนะ เป็นพระ โบราณ สมัยอยุธยาเลยทีเดียว ปางมารวิชัยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เราดู คิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานะครับนี่ ลักษณะบุคลิกท่านนี้ล้อสมัยทวารวดีเลยทีเดียว พุทธคุณนี้ก็ มหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ ท่านใดมีพระวัดท่ากระดานนี้ สาย hardcore เนี่ยขึ้นคอเลยนะครับ <laughs> สาย hardcore เนี่ย เอาไปใส่กรอบแล้วก็ขึ้นคอได้เลยนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณ ด้านมหาอุด แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีท่านว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ มี แร่ธาตุ กายสิทธิ์นะครับ ท่าน หลอมด้วย เนื้อ โลหะในสมัยครั้งก่อน นะครับ เมื่อข้าศึกมาประชิดเมือง มี พระวัดท่ากระดานปางมารวิชัยเนื้อตะกั่วนี่ ติดตัวออกรบ ออกศึกเนี่ย แคล้วคลาดนะ โบราณท่านว่าเช่นนั้นนะครับ เพื่อนๆดูความงามดูด้านข้างนะเพื่อนๆนี่ดูด้านข้าง ดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับด้านหลังท่านเนี่ย มี แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับส่องดูดีๆเนี่ย ทองคำทองเหลืองแร่สังกะสีเงิน อยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆเนี่ยเรามองดู นะครับเนื้อนี่ ไม่เรียบตึงนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ รูเล็กรูน้อย เกิดขึ้นในองค์พระหมดทั่วร่างเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ วัดท่ากระดาน ความงามของท่านนะครับในปางมารวิชัย ดูแล้วเนี่ย ทำให้เราได้ เข้าถึง ความเป็น ชาวพุทธที่มีความงามด้าน กายวาจาใจนะครับ คนสมัยก่อน เขาสร้างพระ เพื่อความเจริญงอกงามสืบทอด พระศาสนานะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับเดี๋ยวเราลอง มาเอา ภาพที่เราดูใกล้ๆจากกล้องขยายว่าเป็นเช่นไรนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จริงแท้ประการใดอยู่ที่ องค์ความรู้ของเพื่อนๆนะครับ วัดท่ากระดาน เรามาดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆนะ ที่เราเห็นเนี่ยเป็น ไม่ได้เป็นการลงรักนะเพื่อนๆ เมื่อกี้พระมหาบอกเลยว่าเนื้อทองคำ ทองคำทองเหลืองแร่ สังกะสีเงินนะเพื่อนๆหายากมากนะพระที่ มีลักษณะครบนะครับวัดท่ากระดานเนี่ย เนื้อทองคำเนื้อตะกัวเนื้อชินเรามักจะเห็นเช่นนั้น แต่องค์นี้เพื่อนๆแร่ทองคำนะ แร่ทองคำอยู่ในองค์ท่านเลยนะเพื่อนๆนั่น สวยงามไหมครับเนี่ย เพื่อนๆได้เห็นกับตาเลยนะ เห็นไหมครับ เราไม่ค่อยเจอพระที่มีลักษณะความงามเช่นนี้นะเพื่อนๆดูพระพักนะ ทองคำนี่เป็นเม็ดๆเลยนะเพื่อนๆนี่ แร่ทองคำนะโบราณท่านว่าเช่นนั้นนะ สวยงามนะดูเกศนะ เกศนี่ไม่ค่อยเจอแร่ทองคำแต่ว่าพระพักเนี่ย พระพักท่านนี่เจอแร่ทองคำเยอะเลยนะเพื่อนๆนี่ มีหลากหลายนะครับ หลากหลายมวลสารนะครับคนสมัยก่อนนะ เหมือน หลวงพ่อวัด ไตรมิตรนะเพื่อนๆนะ เหมือนหลวงพ่อวัดไตรมิตรนะ สมัยก่อนนี่ปูนโอบไว้ นะ ไม่มีใคร สมัยพม่ามาบุกนะครับ ไม่มีใครอยากได้หลวงพ่อนะ เพราะว่าเห็นหลวงพ่อเป็นปูนธรรมดา เอาแต่หลวงพ่อเงินหลวงพ่อ ทองคำที่เขาเห็นเอาไป ทองสำริด ทองผสม ขนไปหมด แต่มาเจอหลวงพ่อทองคำนี่เป็นพระปูนเก่าๆอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ไม่มีใครสนใจ จนมาในยุคหลัง นะครับ หลวงพ่อ เจ้าวาดท่านต้องการอยากจะปฏิสังขรณ์ สร้างพระอุโบสถเพื่อที่จะ ประดิษฐานหลวงพระพุทธรูปปูนนี่แหละ เป็น พระเก่าแก่สมัยอยุธยา จะนำขึ้นไปประดิษฐานไว้อันควรแก่การอยู่ของท่านคิดว่าอย่างนั้น พอสร้างพระอุโบสถเสร็จก็ ยกหลวงพ่อ ขึ้นเพื่อที่จะเอาไปประดิษฐานไว้ณที่ควร ปรากฏว่าเชือกหลุดแตก เชือกหลุดออกมา ไม้หักไม้แตกเชือกหลุดออกมา ตัวพระกระทบกับพื้นปูนร้าวแตกออก ปูนร้าวแตกออกเห็นเหลืองอลามข้างใน นั่นคือหลวงพ่อทองคำเป็นที่มาในปัจจุบันนี้เพื่อนๆนะ สมัยก่อน สมัยอยุธยา สมัยพม่าสมัยข้าศึก มาลักลอบเอาทองคำเอาพระ ที่สำคัญไป ไม่มีใครสนใจหลวงพ่อทองคำเราเพราะว่าเห็นเป็นพระปูนธรรมดา ที่ไหนได้ข้างในเป็นทอง เนี่ยเช่นเดียวกันนะครับอย่างองค์นี้ท่ากระดานองค์นี้ เป็นแร่ทองคำนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นแร่ทอง ไม่ใช่ทองคำเปลวนะ เป็นแร่ทอง ติดอยู่ด้านในนะเพื่อนๆนี่ มหัศจรรย์มากนะครับองค์นี้ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังก็มีประปรายอย่างเงี้ย แร่ทองคำนะเพื่อนๆเนี่ยเราดูด้านในคาบไขพระกุพระเก่านะเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหมครับไข พระกุไขพระเก่าก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็แร่ทองคำเป็นเม็ดๆเลยนะเนี่ย ผสมอยู่ในเนื้อโลหะเนี่ยเพื่อนๆ งดงามแท้นะ งดงามจริงๆนะครับองค์นี้ งามมากนะครับ เพื่อนๆดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ